เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระเดชพระคุณพระเทพประสิทธิมนต์ เจ้าวาดวัดศรีสุดารามวรวิหาร ประธานดำเนินการเตรียมการ งานวางศิลาฤกษ์สร้างโรงพยาบาลพระมงคลเทพมุนีสด จนฺทสโร หลวงพ่อวัดปากน้ำ บริเวณถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ เจ็ด แปด เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บ่อเกิดปัญญาสร้างโรงเรียน บ่อเกิดบุญสร้างโรงพยาบาล เป็นบุญกุศลจริงๆครับ กำหนดการพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างโรงพยาบาล พระมงคลเทพมุนีสด จนฺทสโร ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง แขวงคลองขวางเขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร วันพฤหัสที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาที โดยเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยาราม กรุงเทพมหานคร และพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปปางอุ้มบาท ขนาดความสูง สิบ เมตร เก้า นิ้ว ในวันเสาร์ที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาที โดยพระเดชพระคุณพระพรหมโมลี กรรมการมหาเถรสมาคม ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ แม่กองบาลีสนามหลวง เจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ขอเชิญร่วมพิธีและบริจาคสมทบทุนสร้างอาคารผู้ป่วยฉุกเฉินและผู้ป่วยนอกโดยพร้อมเพรียงกันครับ อันหนึ่งในวันศุกร์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระครูบาวชิรินทร์ วัดเดิมบาง จังหวัดสุพรรณบุรี รับนิมนต์เจิมฝ่ามือดวงเศรษฐีให้สาธุชน เริ่มเวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ร่วมทำบุญสร้างโรงพยาบาลพระมงคลเทพมุนี ณ ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานครได้ที่ ธนาคารไทยพาณิชย์ บัญชีเลขที่ สี่ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด แปด ชื่อบัญชีวัดศรีสุดารามวรวิหาร เพื่อสร้างอาคารโรงพยาบาลพระมงคลเทพมุนี และ ธนาคารทหารไทยธนชาต บัญชีเลขที่ เจ็ด ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ หก หก เจ็ด หก สี่ ชื่อบัญชีวัดศรีสุดารามวรวิหาร เพื่อสร้างอาคารโรงพยาบาลพระมงคลเทพมุนี สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แป หนึ่ง แปด สาม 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 ห้า สาม ถ้าไม่มีบุญจะทำอะไรก็ติดขัด ทุกสิ่งทุกประการ ดังนั้นจึงได้ชักชวนพวกเราให้มาทำบุญทำกุศล จะได้เลิกจน เลิกทุกข์ยากลำบากเสียที โอวาทธรรมหลวงพ่อสดจันทสโร